วันนี้เนี่ยอยู่กับฟีรัตนนท์นสุวรรณครับเช่นเคยครับแล้วก็วันนี้นะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นไปครับสำหรับแฟนซีรีส์วายบอกเลยว่าห้ามพลาดมากๆนะฮะเพราะว่าเรานั้นนะครับมีนัดสัมภาษณ์แบบ Exclusive เลยกับ
ปาก โอเค
สอง นักแสดงซีรีส์บอกเลยว่ากำลังมาแรงมากๆเลยเรื่องนี้นะฮะกับ
หรือเราต้องเข้าฝั่งนั้น
Wedding Plan the Series นั่นเองนะฮะอ่ะพบกับซันนี่และก็ปลั๊กครับผมสวัสดีครับโอ้โหวันนี้คือบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยให้ซันนี่กับปลั๊กแนะนำตัวกับแฟนๆก่อนอ่า
ครับผม สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก Wedding Plan The Series ครับ
Wedding Plan the Series ครับ
ซันนี่วรรณรัตน์นะครับ รับบทสายลมครับ
ครับ
ครับ ปลั๊กณภัทรนะครับ รับบทน้ำเหนือครับ
นี่อ่ะซีรีส์เรื่องนี้นี่บอกเลยว่าสำหรับคนไหนที่ติดตามซีรีส์วายเรื่องนี้เกี่ยวเรื่องของอ่าวางวางแผนเป็น wedding plan ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อก็คือ wedding เนี่ยจัดงานแต่งนั่นแหละง่ายๆเลยจับพลัดจับผลูก็คือไปจัดงานแต่งให้กับคนที่เขารู้จัก
ใช
แล้วก็ไปตกหลุมรักเขาตอนไหนอ่ะ
่
คือผมเนี่ยเห็นเขาในงานแต่งของรุ่นพี่
อ่า
ครับ ก็เป็นงานแต่งของพระพายของฟอร์ดนะครับก็รู้สึกว่าแบบชอบเห็นว่าแบบเขาน่ารักตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม
แล้วพอถึงคราวที่เราต้องแต่งงานเองก็เลยแบบ
อืม
อย่างน้อยก่อนที่เราจะแต่งงานอ่ะให้ wedding planner คนนี้ละกันให้ได้แบบได้ใกล้ชิดได้มีความสุขนิดนึง
เออ อืมก็ชอบเขาแหละเนาะ
ครับ ใช่
เออชีวิตจริงเลยเลยไง
ก็ เฮ้ย
<laughs> แซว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 อ่ะเป็นไงบ้างฉากฉากนั้นที่ฮือฮาตั้งแต่ตอนที่เขาแบบเราไปเถียงเถียงเขาแล้วเขาก็จับจูบเลยเออ
คือเหมือนทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่าน้ำเหนือแบบซีนนั้นคือพูดเยอะมาก ถ้าทุกคนได้ดูก็อาจจะเห็นว่าสายลมอ่ะไม่ได้ฟังอะไรเลย ฟังอยู่แค่ประโยคเดียวคือคำว่าหรือต้องให้ง้างปาก
อ่า อืม เออ
แล้วก็ค่อยทำ
เฮ้ยฟังอยู่ฟังอยู่แต่เราแบบก็คุณคุณไม่ได้ฟังผมตั้งแต่แรกไงก็เลยมาพูดตรงนี้ก็เลยแบบฟังผ่านๆแต่พอง้างปากคุณได้ปากผมก็คือ
เออ เออเขาเริ่มจะคุยกันสองคนแล้วทุกคน แซวแซวแซวอ่ะความรู้สึกของใครก่อนดีอ่ะพี่ซันนี่ก่อนก็ได้ลูก
ครับก็รู้สึกรู้สึกกดดันเนี่ยพูด
เออ
ลิ้นพันกันละรู้สึกกดดันเหมือนกันครับเพราะว่าอ่าพี่เมย์ก็จะมีแฟนนิยายอยู่แล้วมีแฟนคลับของทางค่ายอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดออกมาให้แบบให้ได้เต็มที่ที่สุดให้ดีที่สุดแล้วก็อ่า
ฮะ อืม อืม ฮะ ให้ประทับใจมากที่สุดเออ
จะใช่ใช่ครับแบบอยากให้ออกมาดีมากจริงๆ
ก็คือทำเต็มที่
ใช่
เอออ่ะพี่ตั๊กแล้วลูก
เหมือนกันครับก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็กดดันไปในทีเดียวพอเราแบบได้รับโอกาสมาแบบว่าเล่น
อืม อ่ะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้แล้วก็ทำเต็มที่ครับ
ด้อมด้อมเดิมหลักยังไงของเราตั้งชื่อกันเตรียมมาด้วยกันหรือยังเพราะแฟนๆน่าเห็นแฟนๆเขามีคอมเมนต์เรียกร้องกันแล้วเออ
อ่า ตอนนี้ยังไม่มีชื่อครับเดี๋ยวหน้าเร็วๆนี้น่าจะแบบให้ทุกคนได้ช่วยกันคิดเหมือนกัน
อืม
ใช่
อ่าวันนี้มากับคมชัดลึกทีเรามีกิจกรรมมีเกมด้วยเรื่องเรื่องของเราคืออ่า Wedding Plan the Series ใช่ไหม
ครับแผนการ
แผนการ
แผนการ
รัก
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 ร้ายของนายเจ้าบ่าว
ร้าย
อ่าเราก็เลยมี plan เนี่ยให้น้องๆได้ทำ quiz กันเออ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราจะจัดงานแต่งให้กับกันและกันเราจะเลือกสิ่งไหนให้กับเขาทั้งคู่เออพี่ช่วยถือให้เห็นคำถามแล้วไหม
เห็นแล้วครับโอ้เลือกยากเหมือนกัน
เราจะให้ทุกคนมาดูนะว่าถ้าเกิดว่าเขาสองคนจัดงานแต่งให้กันและกันเขา จะเลือกงานแต่งรูปแบบไหน เรามีคำถามให้นี่เรื่องวันที่จัดงานแต่งแบบไหนดี มีสาม choice ทุกคน มีแบบ outdoor indoor แล้วก็ใต้ทะเล choice ก็คือเราจัดแต่งงานแต่งให้กับคนนี้คนนี้แต่งงานให้เรานะ ข้อที่สอง choice ที่สองนะครับ ชุดงานแต่งต้องเป็นแบบไหน ชุดไทยแบบจัดเต็ม ชุดสากลสูทดำกระโปรงยาวแบบสับ แล้วก็ชุดมินิมอลแบบเบาๆ ดูซิว่าเขาสองคนจะจัดยังไงนะฮะ ข้อที่สามทุกคน pre wedding จะถ่ายที่ไหน มีให้เลือกด้วยนะฮะ ภูเขา ทะเล ต่างประเทศ ธรรมชาติ แล้วก็ที่ที่เจอกันครั้งแรก นี่โอ้ยทำไมคนคิดคำถามคือหวานหวาน ต่อมานะฮะข้อที่สี่ครับแหวนแต่งงานจะเป็นแบบไหน ก็คือแหวนเพชรเม็ดโตที่คนมองแล้วต้องสะดุดตานะฮะและก็อีกแบบนึงก็คือแหวนเรียบๆแล้วก็เต็มไปด้วยความรักนั่นเอง ข้อที่ห้าครับผมฤกษ์แต่งงานจะเอาแบบไหนหนึ่งฤกษ์แต่งตามฤกษ์สองแต่งตามใจฉัน ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เออ และก็ข้อสุดท้ายครับผม ถ้าเกิดว่าให้ทั้งสองคนเนี่ยนิยามงานแต่งว่าเป็นยังไงแต่ละคนจะนิยามอย่างไรเอออย่างเช่น แต่งงานคือความทรงจำกับแต่งงานคือจุดเริ่มต้นของครอบครัวจะเลือกนิยามแบบไหน มาได้คำตอบกันเรียบร้อยแล้ว เราเฉลยก่อนใครก่อนดีต่อยิงฉุบนะ <laughs> ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ จุบ อ่าเอาใครก่อนคนแพ้คนชนะได้เลือกคนชนะได้เลือกอ่ะให้เลือกว่าเราจะพูด
คนชนะได้เลือก
ก่อนก็ได้
ก่อนอ่า มาเลยครับผมข้อแรกจัดงานแต่งที่ไหน คุณจะจัดงานแต่งงานคุณซันนี่ที่ไหนฮะ
ใต้ทะเลครับ
ใต้ใต้ใต้ทะเลเลยเหรอ
ใช่
คือแขกเหรื่อก็ต้องใส่ชุดประดาน้ำ
อ่ะเขาไม่ได้เป็นโดมใต้น้ำเหรอครับ
คือ อ่ะไม่
<laughs> ยังถึงขั้นนั้นแล้วใช่ไหม
ผมก็คิดว่าแบบเออมันเป็นใต้ความเรียบหรือว่า
อ่
อ่า
ใต้อะไรอย่างนี้เพราะว่า
า เออ
ส่วนตัวเนี่ยพี่ซันนี่เป็นคนที่แบบชอบทะเลชอบไปทะเลอยู่แล้วก็เลยคิดว่าถ้าสมมติจัดงานแต่งเขาคงอยากจัดที่เขาชอบก็คือทะเล
อืม เออ เออ ไม่งั้นไม่ได้งานแต่งซันนี่อาจจะเห็นแบบโดมใต้ทะเลที่เนียนไม่ขึ้นมาใหม่
ใช่
<laughs> รุ่นหนุ่มเท่าไหร่ก่อนอ่ะมาก็ต่อไปดีกว่าลูกชุดแต่งงานต้องเป็นแบบไหนให้เลือกให้เขา
ชุดสากลสุดดำครับกระโปรงยาวแบบสับก็คือเจ้าสาวอ่าเพราะว่าพี่ซันนี่เป็นคนใส่สุดขึ้นเขาก็ชอบแบบตัวเองใส่สุดเหมือนกัน
อืม เออ เนาะเขาฟิตหุ่นมาขนาดนี้เนาะเอ่อ
ใช
อ่ะมาต่อเลยข้อสามครับพรีเวดดิ้งสถานที่ไหน
ที่ที่เจอกันครั้งแรกครับ
อืมทำไมเลือกเลือกเลือกอันนี้
คิดว่ามันน่าจะเป็นความทรงจำของแบบว่าอะไรหลายๆอย่างแบบผมว่าทุกคนก็น่าจะจำแบบสถานที่ได้เพราะว่าสถานที่ที่เราเคยไปมักจะมีความทรงจำเสมออะไรอย่างนี้
อืม เออนี่นี่นี่เราถาม
เฮ้ย
wedding plan เลยเนี่ยเออก็จะรู้ไงเนาะ
พูดเหมือนน้ำเหนือเลยอันนี้น้ำเหนือหรือเปล่าเนี่ย
เออ
แล้วก็มีความคล้ายกัน
มาต่อดีกว่า แหวนแต่งงานแหวนแต่งงานต้องเป็นแบบไหน
ผมเลือกแหวนเรียบๆแต่เปลี่ยนไปด้วยรักครับ
เออ ชอบเลยใช่ไหมหมายถึงชอบชอบ
ชอบเลยครับ
เพราะว่าเขา
เขาอะ
เออ
<laughs> เพราะว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้ชอบอะไรที่มันหวือหวามากแต่เขาอยากแบบอะไรเรียบๆแต่ว่าแบบมันมีความหมาย
เออเออ อืมอ่ะเลิกเลิกล่ะ มันต้องเป็นเลิกงานแต่งหรือว่าแบบเลิกตามใจฉันยังไงดี
แต่งตามฤกษ์ครับ
เออแสดงว่าเขาเป็นคนมีความเชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
คิดว่าถ้าแต่งตามฤกษ์ มันอาจจะสร้างความสบายใจให้เรามากขึ้น
อ่า
ปกติเราก็เชื่อเรื่องของฤกษ์
เราสายมูกันอยู่แล้วถ้าเกิดเรา
งานมูอยู่แล้ว
เชื่อเชื่อครับ
เราเปิดหน้าจอหน้า lock screen ขึ้นมาคือแบบ
ก็จะเห็นเลยมาอ่ะต่อดีกว่าครับผม สุดท้ายเลย นิยามนินิยามนิยามงานแต่งคิดว่าเขาแบบชอบนิยามแบบไหน
งานแต่งงานแต่งคือจุดเริ่มต้นของครอบครัวครับเพราะว่าเพราะว่าที่จริงแล้วผมว่าคนเรามันจะแบบว่ามีความทรงจำกับจุดเริ่มต้นอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นยังไงก็ดีครับ
อืม เอ่ออ่ะไหนพอเขาเลือกรูปแบบงานแต่งให้เราแล้วเป็นไงฮะ
โห เขาพูดไว้ดีมากเลยอ่ะแล้ว
คุณทัชทัชใจขนาดไหนฮะ กับว่าที่เจ้าบ่าว
ซื้อหมดเลยครับตั้งแต่ข้อแรกก็คือเอาดีมากแล้ว
เออตั้งแต่ทะเลแล้ว
ทะเลทะเลคือทุกอย่าง
เออก็คือคือจริงๆแล้วคือเราเป็นคนแบบสไตล์แบบอย่างนี้หรือเปล่า
เรียบไหมนะก็แอบเยอะเหมือนกัน
อืม
<laughs> ครับแต่ว่าชอบทะเลมาก
<laughs> เออ เออ อ่ะ มาของเราบ้าง เราเลือกงานแต่งให้กับเขาเป็นแบบไหนยังไง
ๆครับด้วยความที่เราชอบทะเล
เออ
เราก็อยากให้เขาชอบทะเลเหมือนกัน
เออ
<laughs> ผมก็เลยเลือกใต้ทะเลเหมือนกัน
เธอตอนนี้คือฉัน ฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะกินแล้ว
คือผมชอบทะเลผมก็แบบรู้สึกว่าเหมือนสายลมพาน้ำเหนือไปเล่น
เออ
wakeboard อะที่แบบ
อ่า
อยากให้เขาได้สัมผัสในสิ่งที่เรารัก
เออ
แบบนี้ครับก็เลยเลือกทะเล
นี่ อ่ะ มาต่อชุดแต่งงานต้องเป็นแบบ
จริงๆถ้าเกิดมีตัวเลือกว่าแบบอ่าจัดเต็ม
อืม
รันเวย์อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเลือกนะแต่ว่า
เออ เราเติมได้
<laughs> ตอน ตอนนี้ก็คือผมเลือกมินิมอลแล้วกันใช่ครับเพราะว่ามันดูฟรีแล้วก็เพื่อนๆเขาน่าจะแบบใช่มีความ relax ในการแต่งตัว
มินิมอลเออ relax อืม อ่ะ ต่อมาข้อสามพรีเวดดิ้งคุณจะถ่ายที่ไหนฮะ เลือกให้เขา
เลือกเหมือนกันเลยครับที่ที่เจอกันครั้งแรกครับลอก
เป็นลอกข้อสอบเขาปะเนี่ย
ลอกลอกที่เขาพูดมาเลยเดี๋ยวผมพูดตามเลยว่าแบบเป็นที่พื้นที่แห่งความทรงจำ
อื ม
ใช่ครับก็เลยเลือกที่ที่เจอกันครั้งแรก
อ่ะ ต่อมาเลยดีกว่าแหวนแต่งงาน
ตอนแรกผมก็ลังเลนะครับเอาเม็ดโตแบบเอาเอาเอาไปจำนำได้แบ่งแบ่งขายได้
เขาจะชอบไหมอย่างเงี้ย ใช่ไหม จริงนะ ราคามันสูงขึ้นนะแต่ก็เลือก
แต่ว่าเราก็ตอบให้ดูเหมือนคนดีก่อน
เออ
เราบอกว่าเอาแหวนเรียบๆเต็มเปี่ยมด้วยความรักครับ
เออ แต่จริงๆแล้วคือเราเป็นคนร้ายๆกับเหมือนพระเอกในเรื่อง
เราแอบเอา
คนเจ้าเล่ห์เป็นคนเจ้าเล่ห์
เอาแหวนจริงไปขายแล้วทำแหวนปลอมมาให้แฟนดูอย่างเงี้ย
เออนะ
<laughs> เผื่อช็อตเผื่อช็อต
เอออ่ะต่อต่อ
ครับแต่ว่า เลือกให้เขาไงก็เลยแบบเอาแหวนเรียบๆครับ
อืม อ่าต่อมาต่อมาเลิกเลิกแต่งงาน
เออเลิกเอาแต่งตามฤกษ์เหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่า
เออ
safe กับความรู้สึกเดี๋ยวแบบถ้าถ้าเกิดเราแต่งตามใจตัวเองแล้วไปเอ้ยไม่ดีนี่หว่าแย่ละที่แบบ
อืม เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านคนนั้นคนนี้ทักอีก
ใช่แบบ
เวียนหัวอีกเออ
เดี๋ยวก็มาโทษว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ดีเพราะว่าเรื่องงานแต่งไม่ดีก็เลยแบบโอเคเรา
อืม อืม
safe
เออโอเค safe อ่ะ
ครับ
มาต่อฮะ สุดท้ายเลย นิยามนิยามงานแต่งเลย
ครับก็เหมือนกันครับคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวเพราะว่าแต่ว่าพอคนเรารักกันไปได้ไปได้ถึงจุดหนึ่งแล้วก็แบบอยากที่จะอยู่ด้วยกันอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันก็เลยแต่งงานกัน
อืม เออ อ่า โอ้โห ทุกคนตบมือครับ เย้กดไลค์ด้วย เออ อ่ะ อย่าลืมฝากช่องทางของการติดตามของน้องๆทั้งสองคนด้วย
ได้ครับ
ครับผมก็อย่าลืมติดตาม Wedding Plan the Series ของพวกเรานะครับทุกวันพุธเวลาห้าทุ่ม
อืม
ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ครับ
ครับ หรือรับชมย้อนหลังนะครับ ได้ทาง YouTube มี วาย Official ครับ เวลาเที่ยงคืน หรือว่า
อืม
เวอร์ชัน uncut เนี่ย ได้ทางที่เดียวเลยครับ บนแอป iQIYI หรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ครับ
เออ
ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอย่าลืมว่าพวกเรามีเพลงประกอบซีรีส์ปล่อยออกมาแล้วนะครับเพลงยูคู่มีสามารถรับฟังได้เลยนะครับทุกทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยแล้วก็ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับได้ทาง
ฮะ เออ
ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ มีมายด์ วาย Official ครับ
เออ
แล้วก็ยังมีช่องทางส่วนตัวอี
เ
ใช่
กอ่า
ออ ใช่ฝากเข้าไปลูก
อ่า
ครับ
อ่ะ เอา เอาฝาก
บอกให้หมด
เอาพี่ปลั๊กเอาพี่ปลั๊กก่อน
อ่าของผมนะคะ ไอ จี Twitter ชื่อเดียวกันเลยครับ P A K F A แล้วก็ I สี่ตัวครับปลั๊กไฟ
อ่า
ครับ ชื่อเดียวกันเหมือนกันครับ S U N N Y W N R T ครับ
อ่า และนี่นะฮะน้องๆจาก Wedding Plan the Series นะฮะขอบคุณซันนี่แล้วก็ปลั๊กมากเลยครับขอบคุณครัับ
ขอบคุณมากคร บ
วันนี้ผมกับน้องๆลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ
สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะ